สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับสายด่วนนะครับพี่ๆสายด่วนลาวรอบดึกเนาะก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 24 นะครับกันยายน 2566 นะครับผมก็สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้มาแค่ในรอบ VIP นะครับพี่ๆมาแค่ในรอบ VIP ก็คือมาแค่รูด8นะครับพี่ๆนอกนั้นหลุดเนาะ นะครับนอกนั้นหลุดนะครับพี่ๆเนาะผมขอไปแบบเร่งด่วนเนาะมาแค่สายรูดนะครับ มาแค่สายรูดนะครับผม ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมผมขอฝากบ้านนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่อาจจะเพิ่งผ่านเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค ท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของเบาหลองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับก็แนวทางนะครับผมวางไว้แล้วนะครับวางไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกนะครับไปอย่างเร่งรีบนะครับเพราะว่า ติดธุระนะครับพี่ๆติดธุระนะครับผม ติดธุระเลยลงช้านะครับ ผมให้4กับ8นะครับพี่ๆ4กับ8ลาวสามัคคี4กับ8ตัวเน้นก็จะเป็น49กับ4080นะครับ ตัวเด่นนะครับผมอันนี้ลาวสามัคคี ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะเป็นในที่เลข14 14แล้วก็17 17แล้วก็57นะครับผมอันนี้ ลาวสามัคคี VIP นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP ลาว VIP นะครับตัวเด่นก็จะเป็น35 38 38แล้วก็78นะครับผม เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับในรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 24 กันยายน 2566 นะครับชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเพราะว่าช่วงนี้แนวทางก็เดินไม่ค่อยดีนะครับสำหรับลาวรอบดึกเนาะนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ ลาวกาชาด ดาวโจร VIP แล้วก็ดาวโจรสตาร์ก็ถือว่ามาในสายรูดสายเจาะนะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าปังๆเนาะในรอบดึกนะครับ ก็ยินดีกับพี่สมาชิกด้วยนะครับเดี๋ยวใครที่รอติดตามรับชมเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะรีบลงให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับส่วนแนวทางลาวสามัคคีเนาะรอบแรกของเรา สองทุ่มครึ่ง ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมกราบสวัสดีครับ